สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน ที่นี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคม สูตรปักหลักนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง หลักร้อยนะครับกับหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับก็เหลืออยู่ สี่หลักด้วยกันนะครับหลักละสองสูตรสามตัวกับสี่ตัว หมดก่อนที่ให้ไว้นะครับสูตรที่เข้ามานะครับ มีด้วยกันสี่สูตร ปักหลักสิบบนสูตรสามตัวกับสี่ตัว ปักหลักหน่วยบนสูตรสามตัว แล้วก็ปักหลัก สิบล่างนะครับสามตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติ วันที่เจ็ดกรกฎาคมกันเลยครับ
คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะให้น้อยชุดนะครับ ในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ
ปักหลักร้อยนะครับสามตัว ได้หนึ่งหกศูนย์ สี่ตัว เก้าศูนย์หนึ่งสาม ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ สองสูตรชนกันนะครับก็จะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ปักหลักสิบบน สามตัว แปด ศูนย์ สี่ สูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาด้วยกันหนึ่งงวด สี่ตัว เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามาหนึ่งงวดเท่ากัน สองสูตรชนกันนะครับจะมีแค่ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร แล้วก็จะใช้ เลขสามนะครับจากสูตรสี่ตัวมาช่วยจับคู่ สิบบนงวดนี้ก็จะให้เป็นเลขศูนย์กับเลขสาม ปักหลักหน่วยบน สามตัว สี่ เจ็ด แปด สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาด้วยกันหนึ่งงวด สี่ตัว สี่ เจ็ด เก้า สาม สี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็มีเลขสี่นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเลขเจ็ด สี่กับเจ็ด จับคู่กันนะครับก็จะได้สองตัวบนตรงๆด้วยกัน สี่ชุด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ แล้วก็ สาม เจ็ด ปักหลักสิบล่างสามตัว หนึ่ง สี่ หก สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาด้วยกันสองงวด สี่ตัว สี่ เก้า หนึ่ง สาม สี่ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็มีเลขหนึ่งกับเลขสี่ที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันนะครับก็จะได้สองตัวล่างตรงๆด้วยกันสี่ชุด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ก็สี่ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ
ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับ หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ อีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับ ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีสองฮานอยนะครับ ตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ